ปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นบนโลกมีมากมายหลายเหตุการณ์ที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้ความกระจ่างได้ หนึ่งในนั้นก็คือเหตุการณ์ฝนประหลาดที่ตกลงมาพร้อมกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาจากท้องฟ้า มีรายงานฝนที่ตกลงมาเป็นเลือด มีฝนที่ตกลงมาเป็นเศษเนื้อ หรือชิ้นส่วนของอวัยวะ และบางครั้งเศษชิ้นเนื้อที่ตกลงมา เมื่อตรวจสอบ ดี เอ็น เอ กลับไม่พบว่าตรงกับสัตว์ชนิดใดที่อยู่บนโลก และบางครั้งฝนที่ตกลงมาเป็นสัตว์น้ำ เป็นชนิดเดียวกันที่อาศัยอยู่บนโลก ฝนที่ตกลงมาพร้อมกับกบหรือปลา เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฟอร์เทียนา กรณีนี้อาจคล้ายกับกรณีที่เกิดขึ้นบนดาวศุกร์ เมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์พบว่าบนพื้นผิวของดาวศุกร์ที่มีอุณหภูมิสูงมากจนไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้ แต่กลับพบว่าในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิต เป็นไปได้หรือไม่ว่าสิ่งมีชีวิตบนดาวศุกร์อาศัยอยู่ในชั้นบรรยากาศแทนที่จะอาศัยอยู่บนพื้นผิวดาว ในกรณีที่ฝนตกเป็นสัตว์ต่างๆบนโลก มีผู้รู้ได้ตั้งทฤษฎีแปลกๆว่า สัตว์ต่างๆเหล่านั้นอาจเกิดบนท้องฟ้า และตกลงมาจากเหตุแปรปรวนของพายุ สัตว์ทั้งหลายนั้นเกิดและโตบนเมฆหรือท้องฟ้า ซึ่งมีผู้รู้บางคนบอกว่า บนโลกของเรามีชั้นบรรยากาศชั้นหนึ่ง ที่อาจมีสิ่งมีชีวิตที่ว่าอาศัยอยู่ มันก็คือทะเลซูเปอร์ซากัสโซ บรรยากาศชั้นนี้ล่องลอยอยู่เหนือโลก วันดีคืนดีสัตว์น้ำจำพวกกบหรือปลาก็อาจตกลงมาสู่ผิวโลกได้เมื่อสภาวะอากาศแปรปรวน แต่ทฤษฎีนี้ก็ยังมีคนตั้งข้อสังเกต และขัดแย้งอีกว่า หากชั้นบรรยากาศนี้มีจริง ทำไมพวกเครื่องบินและจรวดจึงไม่เคยเจอทะเลที่ว่านี้ ทำให้เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ เรื่องราวของฝนที่ตกลงมาเป็นสัตว์น้ำจำพวกกบและปลามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เมื่อราวปีคศสองร้อย อาธาเนียสแห่งนาวคราติสได้รวบรวมงานเขียนของคนยุคโบราณกว่า แปดร้อย คนไว้ในงานเขียนของเขาจำนวนถึง สิบห้า เล่ม ในชื่องานเลี้ยงของนักปราชญ์ หนึ่งในนั้นมีหนังสือเล่มหนึ่ง ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับฝนที่ตกลงมาเป็นสัตว์ด้วย ตอนหนึ่งมีบันทึกว่าไฟลาตุส ที่บันทึกเหตุการณ์ในเมืองเปโอเมียและดาตาเนียไว้มีเหตุการณ์ฝนตกลงมาเป็นกบจำนวนมาก ฝนที่ตกลงมาเป็นกบตกลงมาในเมืองติดต่อกันหลายสัปดาห์ ท้องถนนและบ้านเรือนเต็มไปด้วยกบจนชาวเมืองต้องปิดประตูหน้าต่างป้องกันไม่ให้กบเหล่านั้นเข้าไปในบ้านแต่มันไม่ได้ผล กบยังคงสามารถเข้าไปในบ้านไปในส่วนต่างๆของบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องนั่งเล่นหรือห้องนอน มันทำให้ข้าวของและอาหารในครัวเสียหายหมด ประชาชนไม่สามารถใช้น้ำได้ เพราะมีกบตกลงไปตายในน้ำ ตามท้องถนนเต็มไปด้วยซากกบจนแทบไม่มีที่ย่ำเดิน จนในที่สุดประชาชนต้องทิ้งเมืองเพราะไม่สามารถทนกลิ่นเน่าของซากกบได้ ในสมัยนั้นเชื่อว่าสาเหตุที่กบตกลงมาจากฟ้าเป็นเพราะพระผู้เป็นเจ้าเบื้องบน บันดาลให้ตกลงมาเพื่อลงโทษมนุษย์ หรือแสดงเหตุอาเพศ แต่ดูเหมือนว่าจะลงโทษมนุษย์บ่อยๆเหมือนกัน เพราะว่าในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเหตุการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้นแทบไม่ขาดสาย เช่นในวันที่ สี่ สิงหาคม ปี หนึ่งแปดสามแปด ชายคนหนึ่งเดินไปบนถนนทาวเวอร์ กรุงลอนดอน เขาได้เห็นกบเล็กๆจำนวนมากหลายสิบตัวบนทางเท้าและถนน เขาคาดว่ากบเหล่านั้นน่าจะตกลงมาจากท้องฟ้า พร้อมกับฝนที่ตกหนักเมื่อราวหนึ่งชั่วโมงก่อน ข่าวนี้ถูกนำมาเขียนในหนังสือพิมพ์เมอร์เลอร์ของอังกฤษ ในปี หนึ่งแปดสามเก้า ที่กรุงลอนดอนเช่นกัน ในขณะที่เอ็ดเวิร์ด เจมส์ นักสัตววิทยากำลังเดินเล่นในสวนฟูลแลมของเขา ก็ได้พบกบตัวเล็กๆกระโดดกันไปมาเป็นจำนวนมาก เขาสังเกตเห็นว่าพื้นดินในบริเวณนั้นไม่มีตรงไหนแฉะพอให้ลูกอ๊อดสามารถฟักออกมาเป็นตัวได้ ทางเดียวเท่านั้นที่กบพวกนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องมาจากท้องฟ้านั่นเอง ในหนังสือพิมพ์ Daily Mirror ฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เขียนเอาไว้ว่า สุภาพสตรีสูงอายุท่านหนึ่ง ได้แจ้งต่อศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติแห่งเมืองกรอสเซอร์ไซด์ว่า ในขณะที่ฝนตกหนัก เธอเดินกางร่มอยู่ริมถนน ได้มีกบตัวน้อยสีชมพูจำนวนนับร้อย ตกลงมาจากฟ้า ตกลงมาใส่ร่มของเธอด้วย และบนถนนหนทางก็เกลื่อนไปด้วยกบ กระโดดไปมาลงคูน้ำใกล้ๆ บางตัวก็หายไปในสวนหลังบ้านแถวนั้น แต่ละตัวมีขนาดเท่าเล็บหัวแม่มือ เรื่องนี้ผู้สันทัดกรณีเรื่องกบกล่าวว่า มันเป็นกบที่ไม่มีอันตรายแต่อย่างใด และผิวที่เป็นสีชมพูเป็นเพราะผิวหนังของมันบางจนเห็นเส้นเลือดฝอยภายในนั่นเอง รายงานจากหนังสือพิมพ์ Blackford Chai Times ฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าแปดสอง รายงานการสัมภาษณ์ผู้เห็นเหตุการณ์ฝนประหลาดไว้ว่า มิสซิสวีดา แม็กวิลเลียม อธิบายว่า อาทิตย์นั้นอากาศชุ่มชื่นมาก มีฝนตกกระหน่ำ ขณะที่ยืนอยู่ระเบียงและมองไปยังกรงแมว ที่หลังคากรง เธอเห็นตัวอะไรเล็กๆดิ้นกระเดวกระเดวอยู่หลายตัว คล้ายกับลูกกบ และเมื่อพิจารณาดูสิ่งนั้นอย่างละเอียด พบว่ามันตกอยู่เกลื่อนกลาดเต็มไปหมดทั่วพื้นดิน มันต้องมากับสายฝนอย่างแน่นอน วันรุ่งขึ้นเมื่อฝนหยุดตก เธอได้ลงไปที่สวนเพื่อตัดหญ้า พบว่าสนามหญ้ามีกบสีเขียว สีดำตัวเล็กๆเต็มไปหมด รวมทั้งมีบางส่วนที่ติดห้อยติดอยู่กับกิ่งพุ่มไม้ ขนาดของมันราวสามในสี่ของนิ้ว เธอและหลานช่วยกันเก็บเอามันไปปล่อยในสวนหลังบ้านอย่างสนุกสนาน ตลอดฤดูร้อน เธอและหลานชายเฝ้าดูแลพวกมัน แต่น่าเสียดายหลังจากนั้นไม่นานก็มีเหลือเพียงสามตัวเท่านั้นที่รอดชีวิตและโตเต็มที่ ในข่าวของหนังสือพิมพ์แคมเดน รัฐอาร์คันซอ ฉบับวันที่สองมกราคม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม รายงานว่า ฤดูร้อนปี หนึ่งเก้าสองหก ชายคนหนึ่งทำงานเป็นแคดดี้ประจำสนามกอล์ฟของเมือง ปีนั้นมันแห้งแล้งติดต่อกันยาวนาน หญ้าบนแฟร์เวย์แห้งกรอบเป็นสีน้ำตาล พอช่วงบ่ายก็เกิดพายุอย่างกระทันหัน มีทั้งฟ้าร้องและฟ้าผ่าอย่างน่ากลัว ฝนซัดกระหน่ำไม่ลืมหูลืมตา พวกเขาเห็นกบตัวเล็กๆร่วงพูลงมา ขนาดมันเท่ากับเหรียญสลึง พวกมันยังมีชีวิตและสามารถกระโดดไปมา นับพันตัว ทำให้ผู้คนในสนามกอล์ฟจ้องมองดูพวกมันอย่างตะลึงพรึงเพริด แทบไม่เชื่อสายตา ดับเบิลยู เอ Walker เป็นผู้รายงานเหตุการณ์ดังกล่าว แต่กบบางตัวก็โชคไม่ดี จากปากคำของ เอฟ เจ แม็กมานัส แห่งลากูน่าบีช แคลิฟอร์เนีย กล่าวว่า ตอนผมเป็นเด็กอาศัยอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่ง ในรัฐมินนิโซตา ผมจำเรื่องนี้ได้แม่น มีเหตุการณ์พายุฝน ท่าทางมันดูรุนแรง พวกเราจึงพากันวิ่งเข้าบ้าน หลังจากพายุสงบ พวกเราได้เดินออกมา ก็เห็นฝูงไก่ของเรากำลังจิกกินกบตัวน้อยๆ และปลาเยอะแยะ ที่ดิ้นกระเสือกกระสนอยู่บนลาน จากรายงานบันทึกกล่าวไว้ สิ่งที่ตกลงมาเป็นจำนวนมาก ไม่ใช่เพียงแค่ปลาอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีสัตว์อีกหลายชนิด เช่น กบ คางคก หอย จระเข้ ทาก งู อีกทั้งเมล็ดธัญพืชอีกจำนวนมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีคำถามว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มีผู้รู้ได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่า อาจเป็นพายุที่พัดเอาสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นขึ้นไปในอากาศและตกลงมา พายุเฮอริเคน ทอร์นาโด หรือไต้ฝุ่นที่หอบเอาบรรดาสารพัดสิ่งมีชีวิตจากพื้นดินขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งบางทีอาจจะเป็นแม่น้ำลำคลอง ทะเลหรือมหาสมุทร แล้วแต่ทางที่พายุจะพัดผ่าน และเมื่อพายุอ่อนกำลังลง บรรดาสารพัดสัตว์ที่พายุพัดหอบขึ้นมาด้วย ก็อาจตกลงไปกลายเป็นสารพัดฝนสัตว์ที่เราเห็น แต่ทฤษฎีนี้ก็มีคนมาเถียงและตั้งข้อสังเกตอีกว่า พายุที่ไหนจะเลือกพัดหอบเอาแต่สัตว์เป็นบางชนิด เช่นกบหรือปลาบางชนิด ไปตกที่อื่น ในเมื่อพัดเอาสิ่งมีชีวิตในคลอง ก็น่าจะมีสัตว์จำพวกอื่น เช่น พวกกุ้งหอย หรือสัตว์น้ำอื่นๆ ตามมาด้วย แต่นี่กลับไม่มีสักอย่าง แถมคลองที่ไหนจะมีกบ มีปลาชนิดเดียวกัน เป็นพันๆหมื่นๆตัว และทั้งหมดเป็นพันธุ์เดียวกัน ชนิดเดียวกันทั้งหมด ซึ่งไม่มีใครสามารถตอบคำถามนี้ได้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ